สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ อยู่ที่มือซ้ายน้องมือซ้ายโอ้โหจัดเต็มเลย สาไก่ครับ ไปแล้วพี่น้องโอ้ดินงามขนาด โอ้วันนี้อาจารย์กบนี่ สนุกแน่พี่น้อง เดี๋ยวตอนเย็นเช็คเที่ยวนี่น่าจะ100 กว่าเที่ยวนะ นี่ดำเขียวนนดินแดง YouTube ครับ เข้าไปดูได้ ก็ มาอยู่กับ ชาติเจริญทรัพย์เป็น FC มาอยู่หลายปีแล้ว ไม่ไปไหน แล้วก็ทำ YouTube ด้วยถ้าท่านใดต้องการดูนะครับ ตามผลงานของทีมงานชาติเจริญทรัพย์หรือว่า ดับชัยนะครับก็เข้ามาดูได้ที่ ดำเขียวนนดินแดง เพราะว่าชาติเจริญทรัพย์ไม่ค่อยได้อยู่ครับ อยู่เบื้องหลังน้องอยู่เบื้องหลังไม่ได้อยู่เบื้องหน้า จันกบตักอย่างเดียวบางทีวันนี้ถือว่าได้กินหมู บางทีก็หมูป่าบางทีก็หมูกระดูกบางทีก็ หมูพัน อุ้มให้ดูครับ เสียดายดิ เสียดาย
เสียดาย
โอ้
ดินขายก็ได้เงินลูกน้อยก็ได้เงินมันมีคุณค่าเท่ากัน
เลี้ยงปลาบ่
เลี้ยงปลาขายก็ได้เงิน
อ๋อปลาอะไร ปลาจะหายไหม
ไม่มีหาย
ปลาดุกอะ
ปลาที่เขานิยมมากที่สุดก็
ปลานิลเนาะ
ปลานิลเลย
ไม่มีคนเฝ้าเลย ไดชาร์จมีปัญหา ทำไมล่ะมีขายที่ไหนยังไม่จบกันนั้น
ไดชาร์จ ก็ ร้านใดที่ก็ทำให้หนู
นู่นเอาไปทิ้งไว้ตรงโตโยต้าน่ะ
ทิ้งไว้ตรงนี้ก็ได้ ชาร์จมันจะเร็วกว่า
โอ้ชาร์จราคาหน่อยดินงามขนาดนี้นะ โชมเลยไหม
ชาร์จไม่ได้ขนาดแค่นี้250กว่าลดไม่ได้นี่
อ๋อ แล้วไปนู่นล่ะหมู่ 4หมู่ 5นั่นน่ะ
ราคาเก่านั่นแหละ
อ๋อน้อง
ขนาดแค่นี้ชอบนี้ว่าเท่าไหร่220ไม่แพงนี่
อ๋อ ให้เยอะขนาดนี้นะ <laughs> โอเคพี่น้องดูครับสวยมาก ก็คุยกับ พี่ๆน้องๆกันก่อน เพราะว่าชาติเจริญทรัพย์ไม่ค่อยได้เข้ามา มีดัมคันหนึ่งครับ เดี๋ยวกำลังวางเครื่องเอามาวิ่ง เป็นอิซูเอลนะครับ กลายเป็นว่ามีกัน7 คันเลย โอ้70สงสารครับเล็กพริกขี้หนู พันเที่ยวนะ เจาะ2 ชั้นพันเที่ยว มีไหมบอเนาะ เดี๋ยวไปเจาะสวนยางผมอีก ไม่มีบอให้เลย
โอ้ไม่รู้เยอะแยะอยู่ทางโน้น
เอาไอ้หน่อย
แต่ขันเป็นจับเสือภูป่าเลยแค่ไม่มีหมอเลย
โอ้แถวนี้มีไหม เดี๋ยวผมซื้อไว้แถวนี้
ฝั่งโน้น
ถ้าได้ตรงนี้มันจุดกลางเนาะ
ฝั่งโน้นก็จะเต็มฝั่งโน้น
เนี่ยกระท่อมนี้ให้คุณไหมเนี่ย บ้านเนี่ย จีบให้หน่อย
จะมีที่ที่ไหนแกขายที่จนหมดแล้ว มีที่พี่น้อง
เดี๋ยวไปหาช่างสง่าก่อน ก็ อาจจะไร้สาระนะพี่น้องคลิปนี้แต่ไม่เป็นไร70ยัง บุกเหมือนเดิม ได้กี่เที่ยวแล้วป๋า เช้ามา10ยัง
2 3แล้ว
โอ้12แล้วนะ วันนี้100 กว่าเที่ยวดิ
ได้แล้วกับเที่ยว
จันกบ100 กว่าเที่ยว
ไม่ทัดลูก
แบงค์พันนะพันฟ้าพันฟ้า
พันฟ้าเลย
พันฟ้า เอาเราให้ซาไกวิ่งไกลเลย
บริษัทเองบริษัท
โอ้ยทำบาปบริษัทอะไร โอ้ <laughs> นะ70เล็กพริกขี้หนู แกะกล่องได้45 เดือนแล้วครับ เห็นว่าเปลือยเลยนะ แหมถอดออกให้หมดให้ ก็ช่วยความร้อนได้เยอะเหมือนกัน ความร้อนจะได้ไม่ขึ้น นี่ครับแคตเตอร์นี่วาง165โอ้ ไม่มีควันไหมน้องยังเผาไหม้สมบูรณ์อยู่ วันนี้ร้อนระบายความร้อนหน่อย250 บาทครับพี่น้อง โอ้ดูเขาอุ้มดิ โอ้ได้คนละ10 กว่าเที่ยวแล้วเดี๋ยว บัก วันนี้หายไป2 คัน วิ่งกัน5 คัน
ได้ครับ
เจ็บต้น มัน ตกหลุมอย่างนี้แหละบางที วิ่ง กี่เที่ยวแล้ว
โอ้ยมาเอาเที่ยวไม่มา
มาสายบ่ เอ๊ะไดสตาร์ทตัวนั้นมันมี มันได้ไดชาร์จซื้อที่ไหน
ได้ชาร์จน่ะ
มีไหมมี ที่บ้านมีไหม เชียงกงเท่าไหร่
ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยซื้อ
กันนั้นยังไม่จบไง
ยังไม่จบเลย
มันไดสตาร์ทไม่ดี
ไอ้ชาร์จไม่ดูเลยล่ะหาตายนี่
เฮ้ยไดชาร์จโทษที เชียงกงบ่
พอมันเป็นนั้นขายใหม่ได้ชาร์จโดยเฉพาะเลย
เท่าไหร่
ไม่รู้มันการเป็นงานของโคตรต้า2,500
บัญชา เช้า 3,500 เก่า เลยผมซ่อมมาตรงโตโยต้าเนาะ เดี๋ยวเย็นไปดู คุณว่าทุนมันเสีย
เริ่มจะทำเป็นนะ
ดินสวยมากเลยเนี่ย ดิน น่าจะได้300เนาะ ต้องไปโฉบทางนู้นหน่อย ไอ้ สวยมากเลย ดินสวยจัดพี่น้อง โอ้ยสายนั้นยังไม่อัดเหรอ จะเยิ้มออกเอวแล้วนะมันเข้าเอวเลยเนาะ มันลงเอวใช่ไหม โอ้ไม่ได้พี่น้องจะดูก่อน รู้สึกว่าสายไฮดรอลิกซึมครับยังไม่ได้อัด จาระบีเริ่มออกแล้ว โอ้ไม่ได้ครับซีลแตก มันลงเอวแล้วพี่น้อง มันมีสายอันหนึ่งซึมแล้วก็น้ำมันไฮดรอลิกลงไปในเอวไม่ดีแน่ไม่ดีครับ ไปผสมกับจาระบี เล็กพริกขี้หนู7 ตันครึ่ง 65 แรงม้าครับวัดรอบเครื่องอยู่ที่ 1,950 รอบต่อนาทีบูมอาร์มเสริมแผ่นเหล็กพิเศษ ใบแท็ก 45 เซนโรลเลอร์ 5 ตัว carrier 1 ตัว SAAC D95 4 สูบไม่มีโบ 25 เดือนก็ยังแจ๋วอยู่ครับ สู้กันไป วันนี้น่าจะ 4 5 20 น่าจะคน20 กว่าเที่ยวแล้วครับ กว่าจะตกเย็น โอ้ใช่ใช่เดี๋ยวผม ต้องอัดสายไฮดรอลิกใหม่ครับมันซึม จานกบอุ้มให้ดู นี่ก็195 4 ปีแล้ว คันนี้ ไปไหนไปด้วยครับ สนใจก็เข้าดูได้หรือว่าปรึกษาได้ครับ 0982723752 หรือว่าต้องการทำธุรกิจดิน สอบถามได้ ยินดีให้คำปรึกษาพี่น้องไม่มีกัก แต่ช่วยกด Subscribe ให้ด้วยนะครับแค่นั้นเอง โอ้ย จัดกบใส่ลาย วันนี้ก็16 กุมภา 16 กุมภาวันรวยเด้อพี่น้องเนี่ย จัดหนักจริงครับ ขอตัวพี่น้องเดี๋ยวว่ากันใหม่ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ